เรื่องถัดไปก็จะเป็นเรื่องของสมบัติของกรดอะมิโนนะคะ เรื่องนี้สนุกค่ะ สมบัติของกรดอะมิโนนะคะ เราก็จะว่ากันด้วยเรื่องของความเป็น dipolar ion หรือ zwitterion ของกรดอะมิโนนะคะ แล้วก็การแตกตัวของกรดอะมิโนในสภาพที่เป็นสารละลาย แล้วก็มี พี เอช เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ทำให้เราจำเป็นที่จะต้องมาคิดถึงประจุสุทธิ แล้วก็ค่า พี ไอ ของกรดอะมิโนแต่ละชนิดนะคะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นเรื่องของปฏิกิริยาเคมีของหมู่ต่างๆนะคะ ตั้งแต่หมู่ alpha amino group alpha carboxylic group แล้วก็ R group นะคะ แล้วก็นิดนึงนะคะสำหรับสมบัติเชิงแสงนะคะ ซึ่งเราจะนำไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการวิเคราะห์โปรตีนด้วยค่ะ มาดูสมบัติแรกของกรดอะมิโนนะคะ ว่าด้วยเรื่อง dipolar ion หรือ zwitterion นะคะ อย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไว้นะคะในคลิปแรกนะคะว่าการเขียนโครงสร้างของกรดอะมิโนเนี่ยสามารถที่จะเขียนได้สองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งก็คือมีหมู่ alpha amino group เขียนเพียงแค่ เอ็น เอช สอง นะคะ แล้วก็ alpha carboxylic group เขียนเป็น ซี โอ โอ เอช นะคะ ในบางครั้งนะคะนักศึกษาก็จะพบกับกรดอะมิโนนะคะที่มีประจุบวกตรงบริเวณ alpha amino group แล้วก็ประจุลบตรงบริเวณ alpha carboxylic group นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ เขียนถูกทั้งสอง ทั้งสองอย่างนะคะ ในที่นี้นะคะมันนำมาใช้ในการอธิบายเกี่ยวกับสมบัติของกรดอะมิโนได้นะคะสมบัติของกรดอะมิโนที่มีลักษณะเป็น dipolar ion นี้นะคะ เกิดจากการสังเกตว่า กรดอะมิโนนะคะมีจุดหลอมเหลวที่สูงนะคะ ต่างจากสารอินทรีย์ทั่วไปนะคะ มีพฤติกรรมคล้ายคลึงกับสารประกอบไอออนิกมากกว่าที่จะเป็นสารประกอบอินทรีย์นะคะ สามารถที่จะละลายน้ำได้ดีต่างจากสารอินทรีย์ทั่วๆไปอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเทคนิคในการพิสูจน์นะคะในเรื่องของโครงสร้างของ กรด อะมิโนนะคะ เมื่ออยู่ในสภาวะที่เป็นสารละลายนะคะ โดยการใช้เทคนิคอีกหลายเทคนิคเลยนะคะ ซึ่งครูก็ไม่สามารถที่จะอธิบายได้ละเอียดลึกซึ้งณที่นี้นะคะ แต่เอาเป็นว่าข้ามกาลเวลาผ่านมานะคะ เขาก็พบว่า กรดอะมิโนนี้นะคะ จริงๆแล้วมีสองขั้วนะคะ เกิดเนื่องจากโปรตอนนะคะ มีการย้ายตัวเองนะคะ จากหมู่ alpha carboxylic group ไปยังหมู่ alpha amino group นะคะ ทำให้บริเวณ alpha carboxylic group กลายเป็นประจุลบ แล้วก็ alpha amino group เป็นประจุบวกเกิดขึ้นนะคะ ในลักษณะเช่นนี้นะคะ มันมีความเป็น ประจุลบและประจุบวกในโมเลกุลเดียวกันนะคะ ก็เลยเรียกว่าเป็น dipolar ion นะคะ หรือในภาษาเยอรมันนะคะ ก็จะรู้สึกว่ามันเป็นไฮบริดนะคะ ระหว่างประจุลบกับประจุบวก ก็เลยตั้งชื่อมันว่าเป็น zwitterion นะคะ เนื่องจากมีประจุบวกและประจุลบภายในโมเลกุลเดียวกัน สมบัติแรกของกรดอะมิโนนะคะก็จบไปนะคะ โดยสรุปก็คือ มีการเกิด proton transfer นะคะจาก alpha carboxylic group ไปยัง alpha amino group ทำให้เกิดลักษณะของกรดอะมิโนที่เป็น dipolar ion เกิดขึ้นนะคะ สมบัตินี้เราก็จะนำไปใช้ในการอธิบายใน เรื่องของการแตกตัวของกรดอะมิโน ซึ่งเป็นสมบัติในข้อถัดไปด้วยค่ะ สมบัติในข้อถัดไปนี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องของการแตกตัวของกรดอะมิโน ประจุสุทธิ แล้วก็ค่า พี ไอ ซึ่งเป็น สมบัติส่วนตัวของแต่ละ กรดอะมิโนแต่ละชนิดนะคะ ในเรื่องของการแตกตัวของกรดอะมิโนนี้นะคะ เราจะว่ากันด้วยเรื่องของสารละลายกรดอะมิโนนะคะ ที่มีการเปลี่ยนแปลง พี เอช แล้วทำให้ประจุสุทธิของโมเลกุล กรดอะมิโนในสารละลายนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากการแลกเปลี่ยนโปรตอนนะคะ เพื่อรักษาสมดุลของน้ำ ยาวมากนะคะอ่ะลองมาพิจารณาดูกันนิดนึงนะคะ มันจะมีคำศัพท์คำที่หนึ่งก็คือการแตกตัวนะคะ การแตกตัวในที่นี้หมายถึงการแลกเปลี่ยนโปรตอนระหว่างกรดอะมิโนกับน้ำนะคะ การแลกเปลี่ยนโปรตอนนะคะ หรืออีกคำศัพท์หนึ่งนะคะก็คือ ionization นะคะ ซึ่งกรดอะมิโนพวกไม่มีขั้วเนี่ยจะมีการแตกตัวได้สองที่นะคะ คือบริเวณ alpha carboxylic group และ alpha amino group นะคะ บริเวณไหนบ้างนะคะ มาพิจารณาดูจากสมการนี้นะคะ ภาพนี้นะคะเราจะพูดถึง dipolar ion ของกรดอะมิโนหนึ่งโมเลกุลก่อนนะคะ มี net charge จากบริเวณ alpha amino group บวกกับหนึ่งลบของ alpha carboxylic group นะคะ มี net charge เท่ากับศูนย์ เมื่อเราเติมกรดลงไปนะคะ บริเวณที่จะมีการแลกเปลี่ยนโปรตอนได้นะคะ ตอนนี้เหลืออยู่เพียงหนึ่งตำแหน่งก็คือตรงบริเวณ alpha carboxylic group นะคะ ได้เป็น ซี โอ โอ เอช อ่ะ ถอยมาทางด้านขวานะคะ ทางด้านขวานะคะ นับจากโมเลกุลที่มี net charge เท่ากับบวกหนึ่งนี้นะคะ เมื่อเราเติม โอ เอช หรือด่างลงไปนะคะ มันก็จะมีการขอโปรตอนออกมาจากโมเลกุลของกรดอะมิโนนะคะ เพื่อที่จะรักษาสมดุลของน้ำเกิดขึ้นนะคะ บริเวณแรกก็จะเป็นหมู่ alpha carboxylic group นะคะ ขอออกมาก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเติมไปเรื่อยๆ ตรงบริเวณหมู่ alpha carboxylic group เริ่มหมดนะคะ เขาก็จะไป ขอโปรตอนออกมาจากบริเวณ alpha amino group นะคะ หลังจากนั้น net charge ของกรดอะมิโนตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบหนึ่งที่ pH เป็นเบส อันนี้คือลักษณะของการแตกตัวของกรดอะมิโนที่ไม่มีขั้วนะคะ เนื่องจากหมู่ R ไม่มีการแตกตัว แต่เมื่อไรก็ตามที่หมู่ R นะคะ จัดอยู่ในพวก polar amino acid หมู่ R ก็จะมีการแตกตัวเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ ในลำดับถัดไปนะคะ เราก็จะมาจินตนาการกันต่อ ถึงเรื่องของการแตกตัวของกรดอะมิโนจำพวกไม่มีขั้วนะคะ ที่มีหลายๆโมเลกุลอยู่ภายในสารละลายนะคะ เมื่อสไลด์ที่แล้วนะคะ เราก็ได้พูดถึงการแตกตัวของกรดอะมิโนหนึ่งโมเลกุลนะคะ ในสภาวะที่ในสารละลายมีหลายโมเลกุลนะคะ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงประจุตรงบริเวณ alpha carboxylic group หรือ alpha amino group เนี่ยแตกต่างกันไปนะคะ มาดูในกราฟทางด้านขวามือนะคะ เมื่อกำหนดให้ความเข้มข้นของกรดอะมิโนเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มี pH เท่ากับ ศูนย์ นะคะ ทุกโมเลกุลนะคะของกรดอะมิโนเนี่ยก็จะถูกชาร์จด้วยโปรตอนนะคะ หรือเรียกว่าถูก protonated นะคะ เมื่อเวลาที่มีการไตเตรตนะคะ ด้วยโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือว่าด่างโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ก็ได้นะคะ มันก็จะมีการดึงเอาโปรตอนนะคะ ตรงบริเวณ alpha carboxylic group ออก ทีละโมเลกุล ทีละโมเลกุล ทีละโมเลกุลนะคะ แล้วก็ลดปริมาณของโมเลกุลที่มี net charge เท่ากับบวกหนึ่งลงนะคะ เมื่อลดปริมาณลงนะคะ มันก็จะมีการเพิ่มขึ้นของ Zwitter Ionic Form นะคะ หรือโมเลกุลที่มี net charge เท่ากับ ศูนย์ เพิ่มขึ้นนะคะ โดย pH ที่ทำให้ปริมาณทั้งสองเท่ากันนะคะ ก็จะเป็น pH ที่เราเรียกว่า พี เค เอ หนึ่ง นะคะ หลังจากนั้นเมื่อเรามีการไตเตรตต่อนะคะ ด้วยด่างนะคะ ก็จะทำให้เกิดการดึงเอาโปรตอนตรงบริเวณ alpha carboxylic group จนหมด หมดแล้วนะคะ ก็จะมีปริมาณ Zwitter Ionic Zwitter Ionic Form นะคะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังจากนั้นก็จะเริ่มมีการขอโปรตอนออกมาจากหมู่ alpha amino group นะคะ ตรงบริเวณหมู่ alpha amino group ก็จะถูก deprotonate เมื่อ pH สูงขึ้นนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการเพิ่มปริมาณของโมเลกุลนะคะ ที่มี net charge เท่ากับลบหนึ่งเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ลดปริมาณโมเลกุลที่มี net charge เท่ากับศูนย์ลงนะคะ เมื่อมีปริมาณของทั้งสองตัวนี้เท่ากันนะคะ pH ขณะนั้นเนี่ยก็จะถูกเรียกว่าเป็นค่า พี เค เอ สอง นะคะ เมื่อไตเตรตต่อนะคะ ก็จะถูกดึงเอาโปรตอนจากบริเวณ alpha amino group ออกจนหมดนะคะ ในลำดับถัดไปนะคะ เราก็จะพูดถึงเรื่องของค่า พี ไอ พี ไอ หมายถึง isoelectric point นะคะ iso คือเหมือน electric คือประจุนะคะ ประจุบวก ประจุลบ point ก็คือ pH นะคะ isoelectric point ก็หมายถึง pH ที่ทำให้ประจุบวก กับประจุลบในสารละลายนั้นเท่ากันนะคะ ตอนนี้เรามาพิจารณาถึง net charge ภายในสารละลายนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถหาค่า พี ไอ ได้นะคะ จาก titration curve ของไกลซีนนะคะ เมื่อไตเตรตด้วยด่างนะคะ จากสภาวะที่เป็นกรดสูงสุดนะคะ จะทำให้ net charge ของสารละลาย มีการเปลี่ยนแปลงไปตามค่า pH นะคะ ณ พี เค เอ หนึ่ง นะคะ จะมี net charge ของสารละลายเท่ากับบวกเศษหนึ่งส่วนสอง ณ พี เค เอ สอง นะคะ ก็จะมี net charge ของสารละลายเท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสอง นะคะ เกิดเนื่องมาจากมีการเปลี่ยนแปลงประจุบนโมเลกุลของไกลซีนที่อยู่ในสารละลายนะคะ เพราะฉะนั้นในการหาค่า พี ไอ นะคะ เราก็จะใช้สมการทางคณิตศาสตร์ง่ายๆนะคะ ก็คือ พี ไอ นะคะ ก็จะเท่ากับค่า พี เค เอ หนึ่ง บวกค่า พี เค เอ สอง แล้วก็หารสองนะคะ เราก็จะได้ค่า พี ไอ ของไกลซีนนะคะ เท่ากับ หก สำหรับการหาค่า พี ไอ ของกรดอะมิโนกลุ่มไม่มีขั้วนี้นะคะ ก็มีวิธีการที่ไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่าเราสามารถที่จะวิเคราะห์ net charge ของสารละลายตรงตำแหน่งที่มีค่าเท่ากับบวกเศษหนึ่งส่วนสองและลบเศษหนึ่งส่วนสองได้นะคะ จากค่า พี เค เอ หนึ่ง แล้วก็ค่า พี เค เอ สอง แต่สำหรับในพวกกลุ่ม กรดอะมิโนที่มีขั้วนะคะ ก็จะมีการแตกตัวเพิ่มขึ้นตรงตำแหน่ง R group เนี่ยนะคะ มันก็จะมีการเพิ่มค่า พี เค อาร์ ขึ้นมาอีกหนึ่งค่านะคะ เพราะฉะนั้นการพิจารณาว่า net charge ของสารละลายจะมีค่าเท่ากับ ลบเศษหนึ่งส่วนสองแล้วก็บวกเศษหนึ่งส่วนสองเมื่อไหร่เนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องมีการวิเคราะห์กันนะคะ ต่อไปเป็นการหาค่า พี ไอ ของกรดอะมิโนกลุ่มมีขั้วนะคะ ในการหาค่า พี ไอ กรดอะมิโนกลุ่มมีขั้วก็ยังใช้หลักการเดียวกันกับ การหาค่า พี ไอ กับพวกกรดอะมิโนไม่มีขั้วนะคะ ก็คือเราจะต้องรู้ว่า พี เอช ใดนะคะที่ทำให้ net charge ของสารละลายมีค่าเท่ากับ ลบเศษหนึ่งส่วนสองแล้วก็ net charge เท่ากับบวกเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ ถ้าเราหาค่า พี เอช ของสองค่านี้ได้นะคะ เราก็จะนำมาคำนวณหาค่า พี ไอ ได้นะคะ สำหรับการแตกตัวของกรดอะมิโนกลุ่มมีขั้วนะคะ ก็จะเพิ่มการแตกตัวตรงบริเวณ R group เพิ่มขึ้นนะคะ R group ที่มี หมู่คาร์บอกซิลิกเป็นองค์ประกอบนะคะ ก็มักจะมีค่า พี เค อาร์ ค่อนไปทางกรด R group ที่มีพวก amino group เป็นองค์ประกอบ ก็มักจะมีค่า พี เค อาร์ ค่อนไปทางเบสนะคะ ครูจะยกตัวอย่างกรดอะมิโนสองชนิดนะคะ เพื่อเป็นตัวแทนของ acidic amino acid แล้วก็ basic amino acid เพื่อที่จะทำให้เราเข้าใจวิธีการหาค่า พี ไอ นะคะ แล้วก็จะนำมาใช้ในการอธิบายนิยามของกรดอะมิโนทั้งสองชนิดนี้ด้วยนะคะ มาเริ่มต้นกันก่อนนะคะที่กรดแอสพาติก กรดแอสพาติกนะคะก็จะมีโครงสร้างในบริเวณ R group นะคะ มีหมู่ beta carboxylic group นะคะอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ ในกรณีนี้นะคะก็จะมีการแตกตัวตรงบริเวณนี้เพิ่มขึ้นนะคะ มาพิจารณาถึงสารละลาย aspartic acid นะคะ ทุกโมเลกุลนะคะที่ พี เอช น้อยกว่าหนึ่งเนี่ยก็จะถูกชาร์จนะคะถูก protonated นะคะ net charge ของ ทุกโมเลกุลนะคะก็จะเป็นบวกหนึ่ง หมายถึง net charge ของสารละลายก็จะมีค่าเป็นบวกหนึ่งด้วยนะคะ เมื่อมีการไตเตรต ด้วยด่างนะคะก็จะมีการดึงเอาโปรตอนนะคะจากบริเวณ alpha carboxylic group ออกนะคะ ออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งถึง พี เอช เท่ากับ พี เค เอ หนึ่งนะคะก็จะมี net charge เท่ากับ บวกเศษหนึ่งส่วนสอง หลังจากนั้นนะคะก็จะมีการดึงเอาโปรตอนนะคะตรงบริเวณ alpha carboxylic group จนหมดนะคะก็จะทำให้มี net charge เท่ากับ ศูนย์ นะคะ หลังจากนั้นนะคะบริเวณที่จะถูกดึงโปรตอนออกในลำดับถัดไปนะคะเราก็มาพิจารณาถึงค่า พี เค อาร์ นะคะค่า พี เค อาร์ ของ carboxylic group ใน R group เนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับ สามจุดแปดหก นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อ pH เท่ากับ สามจุดแปดหก นะคะเมื่อมีการไตเตรตต่อนะคะก็จะมีการเพิ่มโมเลกุลนะคะที่มี net charge เป็นลบหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อถึง พี เค อาร์ เท่ากับ สามจุดแปดหก นะคะตำแหน่งนี้ก็จะมี net charge ของสารละลายเท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสองนะคะเพราะนั้นก็สามารถที่จะใช้ค่า พี เค เอ หนึ่ง บวกค่า พี เค อาร์ หาร สอง เพื่อที่จะหาค่า พี ไอ ของ aspartic acid ได้เท่ากับ pH สาม นะคะหลังจากนั้นก็จะมีการแตกตัวต่อไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งบริเวณ <coughs> carboxylic group ใน R group เนี่ยหมดโปรตอนให้กับสารละลายแล้วนะคะถึงจะไปดึงเอาโปรตอนออกมาจากบริเวณ alpha amino group ต่อนะคะณ physiological pH นะคะประมาณ เจ็ดจุดสี่ เนี่ยนะคะตรงบริเวณ R group นะคะของ aspartic acid ก็จะมีความเป็นลบนะคะมีประจุเป็นลบนะคะเพราะฉะนั้นนิยามของกรดอะมิโนกลุ่ม acidic acid ก็จะหมายถึงกรดอะมิโนที่มีประจุเป็นลบตรงบริเวณ R group ณ physiological pH นะคะด้วยเหตุผลนี้สำหรับกรดไลซีนนะคะกรดอะมิโนไลซีนนะคะก็จะมีระยะทางในการแตกตัวค่อนข้างนานนิดนึงนะคะมาพิจารณาเบื้องต้นก่อนนะคะเกี่ยวกับโครงสร้างของกรดอะมิโนไลซีนนะคะก็จะมีแอมโมเนียมนะคะอยู่ภายใน R group นะคะณ pH ที่น้อยกว่าหนึ่งนะคะ net charge ของทั้งสารละลายนะคะก็จะมีค่าเท่ากับบวกสองนะคะบวกสอง เมื่อเวลาที่มีการไตเตรตด้วยด่างนะคะบริเวณ alpha carboxylic group นะคะก็จะให้โปรตอนกับสารละลายนะคะเมื่อถึง pH เท่ากับ พี เค เอ หนึ่ง สองจุดหนึ่งแปดนะคะก็จะมีการให้โปรตอนออกจากบริเวณ alpha carboxylic group ไปได้ครึ่งหนึ่งนะคะ net charge ของทั้งสารละลายก็จะมีค่าเท่ากับบวกหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองนะคะบวกหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองนะคะหลังจากนั้นนะคะก็จะมีการดึงเอาโปรตอนตรงบริเวณนี้ออกไปจนหมดนะคะแล้วทำให้โมเลกุล ส่วนใหญ่นะคะ มี net charge เท่ากับบวกหนึ่ง เมื่อถึง pH เท่ากับ แปดจุดเก้าห้า นะคะ ก็จะมีการดึงเอาโปรตอนตรงบริเวณ alpha amino group เกิดขึ้นนะคะ แปดจุดเก้าห้า หรือ พี เค เอ สอง นะคะ ก็จะมีการดึงเอาโปรตอนตรงบริเวณ alpha amino group ออกไปได้ครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นณ pH เท่ากับ แปดจุดเก้าห้า นะคะ ก็จะมี net charge ของสารละลายเท่ากับบวกเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ บวกเศษหนึ่งส่วนสอง เริ่มใกล้ความจริงเข้ามาแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีการถูกดึงโปรตอนออกจากตำแหน่งนี้จนหมดนะคะ แล้วก็ไปขอเอาโปรตอนนะคะจากบริเวณแอมโมเนียมกรุ๊ปนะคะใน R group ออกมานะคะเมื่อถึง pH เท่ากับ พี เค อาร์ หรือ สิบจุดห้าสอง นะคะ ก็จะมี net charge ของทั้งสารละลายเท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ ณ ตำแหน่งนี้นะคะก็จะใช้ในการคำนวณหาค่า พี ไอ ได้นะคะ โดยการใช้ค่า พี เค เอ สอง บวกกับค่า พี เค อาร์ แล้วก็หารด้วยสองนะคะ ก็จะได้ค่า พี ไอ เท่ากับ เก้าจุดเจ็ดสี่ กลับมาพิจารณาที่ physiological pH นะคะ pH ประมาณ เจ็ดจุดสี่ นี้นะคะ เราก็จะพบว่าบริเวณที่เป็น R group นะคะ ก็จะมีประจุเป็นบวกนะคะ ประจุเป็นบวก ทำให้นิยามของ Basic Amino Acid นะคะ หมายถึงกรดอะมิโนที่มี R group มีประจุเป็นบวกที่ physiological pH นะคะ เนื่องจากการแตกตัวของมันณ pH นี้นะคะ ในเรื่องสมบัติของกรดอะมิโนนะคะ ในส่วนของไดโพลาร์ไอออนกับสมบัติของการแตกตัวนะคะ นักศึกษาก็จะได้รู้จักกับคำว่า พี เค เอ หนึ่ง พี เค เอ สอง แล้วก็ พี เค อาร์ นะคะ รวมถึง พี ไอ ซึ่งเป็นสมบัติเฉพาะตัวของกรดอะมิโนเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะคะ ถ้าหากว่านักศึกษาคนไหนที่ฟังดูแล้วอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ อาจารย์ก็จะแนะนำให้กลับไปอ่านในเอกสารประกอบการสอนสักนิดนึงนะคะ แต่ถ้าหากว่าทั้งฟังแล้วก็ทั้งอ่านยังไม่เข้าใจ อาจารย์ก็ให้นักศึกษาสามารถถามได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะต่อกันในเรื่องของปฏิกิริยาเคมีของกรดอะมิโนในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ